เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
คุณผู้ชมคะเรามาตามกันต่อนะคะกับการประกาศนัดชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยค่ะที่ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมเพื่อที่จะคัดค้านร่างพรบปรองดองนะคะก็อาจจะกลายเป็นอุปสรรคสำคัญแล้วค่ะที่จะทำให้กระบวนการที่จะนำไปสู่การช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนั้นประสบกับปัญหาขึ้นได้ ดังที่มีการเปรียบกับเข็มนาฬิกาค่ะที่หมุนย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าด้วยขนาดของมวลชนในระดับมหึมานะคะที่มีการออกมาขึงพืชรัฐบาลไทยรักไทยค่ะจนจะต้องพบกับจุดจบในที่สุดค่ะ
โดยจะมีการพิจารณาวาระดังกล่าวได้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเนื้อหาการล้างผลความผิดให้กับนักโทษชายทักษิณและพวก ทั้งทั้งที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ตัดสินให้นักโทษชายทักษิณมีโทษต้องจำคุกไปแล้ว และ และยึดทรัพย์ไปแล้ว อันเป็นการทำลายหลักนิติรัฐและหลักนิติธรรม อีกทั้งยังเป็นการละเมิดต่อหลักการที่พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้ประกาศแล้วว่าการกระทำดังกล่าวเป็นเงื่อนไขที่พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจะเคลื่อนไหวชุมนุมอีกด้วย และเนื่องด้วยในการประชุมสภาผู้แทนวาระ ที่หนึ่ง ที่กำลังจะเกิดขึ้นตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไป แกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจึงมีมติเอกฉันท์ให้เคลื่อนมวลชน
สู้ไม่สู้ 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 วันที่
ผมอ่านอีกครั้งหนึ่งนะ แกนนำพันธมิตร เพื่อประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจึงมีมติเอกฉันท์ให้เคลื่อนมวลชนเพื่อยื่นหนังสือต่อประธานสภาผู้แทนรัฐบาล เพื่อคัดค้านขอให้หยุดยั้งและขอให้ระงับวาระดังกล่าวตลอดจนให้ผู้ที่เสนอวาระดังกล่าว ถอนออกจากการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ฟังให้ดีนะ โดยจะนัดหมายให้ตั้งขบวนในวันพุธที่ สามสิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
และนอกจากนี้ค่ะยังสำทับด้วยคำประกาศกร้าวของนายสนธิลิ้มทองกุลแกนนำพันธมิตรนะคะว่านี่อาจเป็นสงครามครั้งสุดท้ายกันเลยทีเดียวค่ะ
พี่น้องครับอย่าโกรธผม ให้เข้าใจผม พี่น้องผมสู้ตั้งแต่ห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ดผมหกสิบห้าแล้วพี่น้อง ผมไม่ได้มีชีวิตอย่างเหมือนมนุษย์เลยแม้แต่นิดเดียว ผมจะสู้ครั้งสุดท้ายครั้งนี้ อะไรจะเกิด ให้มันเกิดไปพี่น้อง แต่ถ้าชนะแล้ว ผมจะยกประเทศให้เขาดูแลกันต่อไป แต่ถ้าเขาดูแลไม่ดี ไม่ต้องมาเรียกผมอีกแล้ว ไม่ต้องมาเรียกผมอีกแล้ว ผมจะขออยู่ในใจพ่อแม่พี่น้องทุกคน ผมจะขอเป็นนักสู้ผู้ไม่ยอมแพ้ ให้พี่น้องได้ระลึกถึง และพี่น้องครับ วันนี้ พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยได้พิสูจน์ให้พี่น้องเห็นชัดเจนแล้ว ว่าทองคำแท้อย่างพวกเราย่อมไม่กลัวไฟ ผมจำเป็นต้องพูดเรื่องนี้ เพราะว่าไม่มีงานเลี้ยงใดไม่เลิกรา แต่ สามสิบนี้จะเป็นงานเลี้ยง ที่สำคัญ พี่น้องที่รู้เรื่องประวัติศาสตร์จีน สามสิบนี้คืองานเลี้ยง ประตูหงเหมิน ใครไม่รู้เรื่องยกมือ ซีชูป้าอ๋อง ชื่อชอป้าอ๋อง เรียกหลิวปังต้นประถมกษัตริย์ฮั่นโกโจราชวงศ์ฮั่นมาเลี้ยงที่หงเหมินเพื่อฆ่า หลิวปัง เขาเรียกว่างานเลี้ยงมรณะ เพราะฉะนั้นแล้วสามสิบนี้พี่น้อง ไม่ต้องกังวล ผมอยู่เคียงข้างพี่น้องตลอดไปจนกว่าเรื่องราวนี้จะจบ แต่ ผมไม่ต้องการให้พี่น้องถามผมเมื่อเรื่องราวจบแล้ว แล้วถ้าบ้านเมืองเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องการให้พี่น้องถามว่าคุณสนธิหายไปไหน ไม่ต้องการ ผมต้องการให้พี่น้องเดินหน้าต่อไป เพราะพี่น้องแต่ละคน มีภูมิคุ้มกันมากพอแล้ว เจ็ดแปดปีที่ผ่านมา พี่น้องมีองค์ความรู้มากพอแล้ว พี่น้องเป็นคนที่มีคุณภาพ เหตุผลหนึ่ง ที่ผมยังยืนหยัดอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่ามีคนอย่างพี่น้อง ที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ผมขอให้พี่น้อง ยึดมั่นในศรัทธานี้ทุกวันนี้ผมมีชีวิตอยู่ได้เพราะศรัทธา ความเชื่อมั่น นะครับ นี่คือความในใจที่ผมต้องบอกกับพี่น้อง อย่าเสียใจ ถ้าหมอตุลเขาอยากเป็นแกนนำให้เขาขึ้นมานำพี่น้องต่อ หรือถ้าอยากให้เจิมศักดิ์ปิ่นทองก็ได้ หรืออยากให้อัญชลีไพรีรักษ์ก็ได้
ค่ะคุณผู้ชมคะการออกโรงของกลุ่มพันธมิตรแบบนี้ถือเป็นสิ่งที่พันตำรวจโททักษิณนั้นไม่อาจมองข้ามได้ค่ะเพราะอย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าครั้งหนึ่งรัฐบาลของพันตำรวจโททักษิณก็เคยพบกับจุดจบเพราะกลุ่มพันธมิตรมาแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะเราจะลองย้อนกลับไปตรวจสอบประวัติศาสตร์ในวันนั้นกันอีกครั้งซึ่งจากข้อมูลนะคะก็พบว่ามีปัจจัยหลายอย่างค่ะที่คล้ายคลึงกับสถานการณ์ที่กำลังเป็นอยู่ณขณะนี้ พันตำรวจโททักษิณได้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทยและดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และได้ใช้ระยะเวลาเพียง สาม ปีก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อย่างไรก็ตามพันตำรวจโททักษิณได้ถูกตรวจสอบโดยปปช.กรณียื่นบัญชีทรัพย์สินเป็นเท็จแต่ศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาด้วยคะแนนเสียง แปดต่อเจ็ด ให้ยกคำร้องพร้อมๆกับที่มาของวลีอันลือลั่นว่าบกพร่องโดยสุจริต และระหว่างที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณค่ะก็มีฉายาต่างๆอย่างเช่น เศรษฐีเหลิงลมซึ่งเป็นการเปรียบเทียบตัวตนของพันตำรวจโททักษิณที่ถูกมองว่ามีบุคลิกมั่นใจในตนเองสูงจนกลายเป็นเหลิง นอกจากนี้ยังถูกกล่าวหาเป็นประเด็นผลประโยชน์ทับซ้อนในการใช้ตำแหน่งทางการเมืองเอื้อผลประโยชน์ต่อธุรกิจของครอบครัวโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสัมปทานจากรัฐ รัฐบาลพันตำรวจโททักษิณในสมัยแรกดำเนินนโยบายต่างๆตามที่ได้หาเสียงเอาไว้ซึ่งได้รับความนิยมจากประชาชนอย่างเช่นนโยบายการพักชำระหนี้เกษตรกรโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคโครงการบ้านเอื้ออาทร หากแต่ว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่ายว่าเป็นการดำเนินนโยบายแบบประชานิยม โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นโยบายทำสงครามปราบปรามผู้ค้ายาเสพติดอย่างรุนแรงภายในระยะเวลา สาม เดือนจนถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีการฆ่าตัดตอนผู้ต้องหาโดยไม่ให้โอกาสพิสูจน์ตัวเองในศาลเช่นเช่นการจำหน่ายสลากเลขท้าย สาม ตัว สอง ตัวของรัฐบาลแต่รายรับที่ได้มานั้นไม่สามารถตรวจสอบได้ว่านำไปใช้อะไรบ้าง ไม่เพียงเท่านั้นค่ะพันตำรวจโททักษิณนั้นยังได้ใช้อำนาจทางการเมืองสนับสนุนผลักดันบุคคลในครอบครัวอาทิพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรได้รับตำแหน่งสำคัญอย่างผู้บัญชาการทหารบก พลตำรวจพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์นะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นพี่ชายของคุณหญิงพจมาน รวมถึงการใช้อำนาจต่างๆเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มชินคอปอย่างเช่นลดค่าภาษีสัมปทานโทรโทรคมนาคมให้กับบริษัท เอ ไอ เอส ลดค่าสัมปทานเช่าคลื่นความถี่ให้กับบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชนเป็นต้นค่ะ พันตำรวจโททักษิณนั้นเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสมัยที่สองจากผลการเลือกตั้งเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ด้วยคะแนนเสียงอันเป็นประวัติศาสตร์กว่า สิบเก้า ล้านเสียงโดยได้ตำแหน่งสสในสภาจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบหก ที่นั่งอันเต็มไปด้วยข้อครหาเรื่องการคอร์รัปชันและการซื้อเสียงมโหฬาร พิจารณาถึงเส้นทางชีวิตทางการเมืองของพันตำรวจโททักษิณกันบ้างนะคะโดยนับตั้งแต่ที่เข้ามาดำรงตำแหน่งทางการเมืองกับพรรคพลังธรรมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนมาถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็เป็นเวลาถึง สิบเอ็ด ปีที่พันตำรวจโททักษิณแสดงให้เห็นเห็นถึงวิธีคิดในการบริหารจัดการอย่างเบ็ดเสร็จในทุกๆเรื่องทั้งทางธุรกิจและการเมืองด้วยการรวมศูนย์การตัดสินใจเอาไว้ที่ตนเองเพียงผู้เดียวซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการบริหารประเทศที่เข้าใกล้เผด็จการมากขึ้นทุกขณะค่ะ สัญญาณล่มสลายของพันตำรวจโททักษิณเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ภายใต้คำสั่งปลดรายการเมืองไทยรายสัปดาห์ของนายสนธิลิ้มทองกุลออกจากผังรายการช่องเก้าอสมทโดยอ้างว่ามีเนื้อหารายการพาดพิงเบื้องสูงแต่เป็นที่รับรู้กันดีว่าสาเหตุที่แท้จริงน่าจะมาจากเนื้อหาของรายการที่เปลี่ยนไปจากการสนับสนุนรัฐบาลทักษิณจนกลายมาเป็นการต่อต้านโดยเฉพาะกับเนื้อหาที่พุ่งเป้าโจมตีไปที่ความจงรักภักดีของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร โดยหนังสือชี้แจงของบริษัทอสมทจำกัดมหาชนระบุว่า สืบเนื่องมาจากการทำหน้าที่ของผู้ดำเนินรายการที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงบุคคลภายนอกโดยผู้ที่ถูกพาดพิงไม่สามารถที่จะทำการชี้แจงได้อันจะนำมาซึ่งความเข้าใจผิดรวมถึงกรณีการฟ้องร้องหลายต่อหลายครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมาที่ตัวของผู้ดำเนินรายการได้มีการพูดพาดพิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งไม่อยู่ในฐานะที่จะชี้แจงหรือตอบโต้ความเข้าใจผิดได้ในทุกกรณีโดยเหตุผลดังกล่าวนี้เองจึงทำให้ทางอสมทมีความเห็นว่าจะต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งต่อรายการดังกล่าวและก็นำมาซึ่งการปลดแบบฟ้าผ่าในครั้งนี้ นอกจากนี้นายสนธิได้เล่าว่า ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่ถอดรายการเมืองไทยรายสัปดาห์ออกจากผังของช่องเก้าอสมทหลังจากทำรายการนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยกล่าวว่าช่วงที่เริ่มทำนั้นต้องการที่จะช่วยให้รัฐบาลพันตำรวจโททักษิณบริหารราชการไปด้วยดีเพราะเข้าใจว่าพันตำรวจโททักษิณรวยแล้วไม่โกงซึ่งเป็นบาปอันหนึ่งที่อาจเกิดกับตัวเองเช่นเดียวกับพลตรีจำลองศรีเมืองที่เป็นคนชักนำให้พันตำรวจโททักษิณเข้าสู่การเมือง ได้กล่าวว่า หลังจากทำรายการเมืองไทยรายสัปดาห์ไปกว่าปีเริ่มอึดอัดใจรู้สึกว่ากำลังแก้ตัวให้พันตำรวจโททักษิณและเมื่อแก้ตัวให้เสร็จแล้วหันไปมองดูสิ่งที่พันตำรวจโททักษิณทำเหมือนกับว่าไปช่วยโกหกแทนทำให้ไม่สบายใจ และเมื่อตกเป็นฝ่ายถูกกระทำทำให้นายสนธิค่ะหนีออกจากการจัดรายการเมืองไทยรายสัปดาห์ที่ห้องส่งและก็เริ่มไปจัดรายการนอกสถานที่คือไปจัดแบบสัญจรนะคะที่สวนลุมพินีบ้างโดยมีการจัดรายการทุกวันศุกร์ในรูปแบบของรายการก็จะเป็นในลักษณะการเปิดโปงนโยบายของพันตำรวจโททักษิณรวมไปถึงเรื่องความจงรักภักดีจึงทำให้มีผู้คนค่ะออกมาสนับสนุนกันเป็นจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งสามารถยกระดับการจัดรายการมาเป็นการเคลื่อนไหวทางมวลชนเพื่อขับไล่พันตำรวจโททักษิณชินวัตร
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก